สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ได้ขับเคลื่อนนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ปฏิวัติการศึกษา แก้ปัญหาประเทศ สู่สถานศึกษาในเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านคลองมดแดง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและเสริมสร้างความสุขแก่ผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนเรียนและทำกิจกรรมอย่างมีความสุข เพราะสิ่งแรกที่โรงเรียนให้ความสำคัญ คือบรรยากาศความสุขแห่งการเรียนรู้ และพร้อมที่จะทำกิจกรรมค่ะ
เรียนของเราได้ดำเนินการตามนโยบายการยกเลิกครูเวรโดยเพิ่มมาตรการความปลอดภัยด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดหลายจุดค่ะ โรงเรียนของเราได้สร้างบรรยากาศด้านกายภาพที่เน้นความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและให้ผู้เรียนอยู่ในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ การดำเนินการตามมาตรการเหล่านี้ช่วยให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและนั่นคือสิ่งสำคัญที่ส่งผลให้ครูนักเรียน มีความมั่นใจพร้อมที่จะเรียนรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
โรงเรียนของเรามีการจัดทำห้องน้ำที่มีความเพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน โดยได้มีการดูแลรักษาความสะอาดและตรวจสอบความเรียบร้อยของวัสดุ เพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้สึกแบบปลอดภัย สะดวกสบายและมีความสุข
โรงเรียนบ้านคลองมดแดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยโรงเรียนของเราได้รับการจัดสรรงบประมาณในการจัดทำอาหารกลางวันให้นักเรียนได้อย่างทั่วถึงทุกระดับชั้นทำให้นักเรียนทุกคนได้กินอิ่มและมีกำลังเรียนและเล่นอย่างมีความสุขค่ะ
ด้วยสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านคลองมดแดงของเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีนั้นเกิดจากความสุขในทุกๆด้าน จึงทำให้ผู้บริหารคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองรวมไปถึงชุมชน พร้อมที่จะจับมือและเดินไปด้วยกัน ด้วยรอยยิ้มและความสุขร่วมกันต่อไปในอนาคต